การต่อสายไฟตู้คอนซูมเมอร์ยูนิตเพื่อใช้งานกับวงจรหลอดฟลูออเรสเซนต์ เริ่มจากต่อสายไฟจากมิเตอร์ไฟฟ้ามาต่อที่ขั้วของเมนเบรกเกอร์
ผิดค่ะ
จากนั้นต่อสายนิวตรอนจากมิเตอร์ไฟฟ้ามาต่อที่ขั้ว
ผิดค่ะ
ground bar และเดินสายนิวตรอนจาก ground bar ไปเข้าที่ขั้ว N ของเมนเบรกเกอร์ จากนั้นต่อสายนิวตรอนจากขั้ว
ผิดค่ะ
N ของเมนเบรกไปที่ neutral bar และต่อสาย ground จากการ Y bar ไปที่หลักดิน โดยหลักดินนี้จะมีความยาว 2.4 เมตร และตอกลึกลงไปในดิน 30 เซนติเมตร การต่อวงจรฟลูออเรสเซนต์ต่อสายไฟจากเซอร์กิตเบรกเกอร์ขนาด 10 แอมป์ไปยังขั้วของสวิตช์ไฟฟ้า และต่อสายจากสวิตช์ไฟฟ้าไปยังขั้วของบัลลาสต์ขาเข้า และต่อจากขาออกของบัลลาสต์ไปยังขาของหลอดฟลูออเรสเซนต์ และต่อสายนิวตรอนของหลอดฟลูออเรสเซนต์ไปยัง neutral bar ต่อสายไฟจากหลอดไปยังสตาร์เตอร์ ทั้งสองด้านวงจรหลอดฟลูออเรสเซนต์พร้อมใช้งาน หลังจากนั้นเปิดเบรกเกอร์เมนและเปิดเบรกเกอร์ย่อยกดสวิตช์ทางเดียวเพื่อเปิดปิดหลอดฟลูออเรสเซนต์ การต่อสายไฟตู้คอนซูมเมอร์ยูนิตเพื่อใช้งานกับวงจรหลอดฟลูออเรสเซนต์
ถูกค่ะ ถูกค่ะ
เริ่มจากต่อสายไฟจากมิเตอร์ไฟฟ้ามาต่อที่ขั้วของเมนเบรกเกอร์
ถูกค่ะ
จากนั้นต่อสายนิวตรอนจากมิเตอร์ไฟฟ้ามาต่อที่ขั้ว ground bar และเดินสายนิวตรอนจาก
ถูกค่ะ
ground bar ไปเข้าที่ขั้ว N ของเมนเบรกเกอร์
ถูกค่ะ
จากนั้นต่อสายนิวตรอนจากขั้ว N ของเมนเบรกไปที่ neutral bar และต่อสาย ground จากการ Y bar ไปที่หลักดิน
ถูกค่ะ
โดยหลักดินนี้จะมีความยาว 2.4 เมตร และตอกลึกลงไปในดิน 30 เซนติเมตร การต่อวงจรฟลูออเรสเซนต์ต่อสายไฟจากเซอร์กิตเบรกเกอร์ขนาด 10 แอมป์ไปยังขั้วของสวิตช์ไฟฟ้า
ถูกค่ะ
และต่อสายจากสวิตช์ไฟฟ้าไปยังขั้วของบัลลาสต์ขาเข้า
ถูกค่ะ
และต่อจากขาออกของบัลลาสต์ไปยังขาของหลอดฟลูออเรสเซนต์
ถูกค่ะ
และต่อสายนิวตรอนของหลอดฟลูออเรสเซนต์ไปยัง neutral bar ต่อสายไฟจากหลอดไปยังสตาร์เตอร์
ถูกค่ะ
ทั้งสองด้านวงจรหลอดฟลูออเรสเซนต์พร้อมใช้งานวงจรหลังจากนั้นเปิดเบรกเกอร์เมนและเปิดเบรกเกอร์ย่อยกดสวิตช์ทางเดียวเพื่อเปิดปิดหลอดฟลูออเรสเซนต์
ถูกค่ะ ถูกค่ะ ครบแล้วค่ะ
ถูกค่ะ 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 ถูกค่ะ
วงจรครบแล้วค่ะ
การต่อสายไฟตู้คอนซูมเมอร์ยูนิตเพื่อใช้งานกับวงจรหลอดฟลูออเรสเซนต์ เริ่มจากต่อสายไฟจากมิเตอร์ไฟฟ้ามาต่อที่ขั้วของเมนเบรกเกอร์ จากนั้นต่อสาย neutral จากมิเตอร์ไฟฟ้ามาต่อที่ขั้ว ground bar และเดินสาย neutral จาก ground bar ไปเข้าที่ขั้ว N ของเมนเบรกเกอร์ จากนั้นต่อสาย neutral จากขั้ว N ของเมนเบรกไปที่ neutral bar และต่อสาย ground จากการ Y bar ไปที่หลักดิน โดยหลักดินนี้จะมีความยาว 2.4 เมตร และตอกลึกลงไปในดิน 30 เซนติเมตร การต่อวงจรฟลูออเรสเซนต์ต่อสายไฟจากเซอร์กิตเบรกเกอร์ขนาด 10 แอมป์ไปยังขั้วของสวิตช์ไฟฟ้า และต่อสายจากสวิตช์ไฟฟ้าไปยังขั้วของบาลาสขาเข้า และต่อจากขาออกของบาลาสไปยังขาของหลอดฟลูออเรสเซนต์ และต่อสาย neutral ของหลอดฟลูออเรสเซนต์ไปยัง neutral bar ต่อสายไฟจากหลอดไปยังสตาร์เตอร์ ทั้งสองด้านวงจรหลอดฟลูออเรสเซนต์พร้อมใช้งาน หลังจากนั้นเปิดเบรกเกอร์เมนและเปิดเบรกเกอร์ย่อยกดสวิตช์ทางเดียวเพื่อเปิดปิดหลอดฟลูออเรสเซนต์